สมาธิและฌานต่างกันยังไง แต่ละอย่างมีอะไรบ้าง 1. สมาธิ ความหมาย การฝึกจิตให้ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน ลักษณะเป็นคำกว้าง ครอบคลุมทุกระดับการเพ่งจิต 3 ระดับสำคัญได้แก่ 1. ขณิกสมาธิ ตั้งมั่นชั่วครู่สงบชั่วขณะ 2. อุปจารสมาธิ ใกล้ฌานจิตมั่นคงขึ้น นิวรณ์ถูกกดไว้ 3. อัปปนาสมาธิ สมาธิแน่วแน่ลึกสุดเท่ากับฌาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สมาธิอันมีปัญญาประกอบแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ 2. ฌาน ความหมาย สมาธิขั้นสูงสุด ลึกสุด ละนิวรณ์ได้ มีลำดับขั้น 8 ขั้น คุณสมบัติ จิตสงบ ละนิวรณ์สิ้นเชิง มีองค์ฌานกำกับ ได้แก่ วิตก วิจารปีติ สุข เอกัคคตา แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ คือ รูปฌานและอรูปฌาน รวม 8 ขั้น ดังนี้ 2.1 รูปฌานมี 4 เพ่งอารมณ์ที่มีรูปได้แก่ 1. ปฐมฌานมีวิตก วิจารปีติ สุข เอกัคคตา จิตเริ่มสงบและตั้งมั่น 2. ทุติยฌาน วิตกและวิจารหายไป เหลือปีติ สุข เอกัคคตา จิตสงบยิ่งขึ้น 3. ตติยฌาน ปีติลดลง เหลือสุข เอกัคคตา ความสุขละเอียดและมั่นคง 4. จตุตฌาน ความสุขหายไป เหลืออุเบกขา ความวางเฉย เอกัคคตา สงบที่สุด ฌานสี่นี้เรียกว่า สัมมาสมาธิ ดังพระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาสมาธิเป็นไฉนภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงรูปฌานสี่นี้เรียกว่า สัมมาสมาธิ 2.2 อรูปฌาน 4. เพ่งอารมณ์ที่ไม่มีรูป ฌานขั้นที่ 5 อากาสานัญจายตนะ เพ่งความเวิ้งว้างของอากาศ ขั้นที่ 6 วิญญาณัญจายตนะ เพ่งความเวิ้งว้างของจิตวิญญาณ ขั้นที่ 7 อากินจัญญายตนะ เพ่งความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ขั้นที่ 8 เนวสัญญานาสัญญายตนะ เพ่งสภาวะละเอียดสูงสุด มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิและฌาน สมาธิถนนสายกว้างสำหรับฝึกจิต ฌานจุดหมายสูงสุดของสมาธิ ทุกฌานคือสมาธิ แต่ไม่ใช่สมาธิทุกอย่างจะเป็นฌาน สมาธิและฌานถือว่าเป็นฐานสำคัญสำหรับการเจริญปัญญาเข้าสู่การบรรลุธรรม สรุปง่ายๆ